ลูกสวยมากเลยค่ะ เนี่ย โดนแมลงเจาะด้วย แล้วก็มีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมา สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้า เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บแตงกวาค่ะ นี่ค่ะ เป็นแตงกวาที่ปลูกเองนะคะปลอดสารค่ะ นี่นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ใส่แต่ขี้วัวอย่างเดียวนะคะ ตามมาเก็บแตงกวาด้วยกันค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แตงกวาค่ะ เป็นแตงกวาปลอดสารนะคะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยงามนะคะ ลูกก็จะไม่โตค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตะมุติมิอย่างนี้นะคะ ลูกงามงามค่ะเพื่อนๆ บางลูกก็ไม่งามค่ะ บางลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ เราปลูกแบบธรรมชาติเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแมลงก็มากินใบเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ย เป็นรอยเจาะเยอะแยะเลย นี่ โดนแมลงแทะใบ เยอะแยะเลย ข้างล่างก็มีค่ะ ข้างล่างก็มี มาดูข้างล่างนะคะ เนี่ย ข้างล่างลูกก็งามอยู่นะ เนี่ย งามอยู่นะคะ เนี่ย นี่อีกลูกหนึ่ง ก็มีทั้งงามแล้วก็ไม่งามค่ะเพื่อนๆ มีเยอะอยู่เนี่ยค่ะ แต่แบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ เนี่ย แตงปลอดสารก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็เลยไม่ค่อยได้งามไม่งามนะคะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ ดูสิคะ อันแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ ตะมุติมิค่ะ ลูกนี้ใหญ่อยู่นะคะ ทุกคน สวยมากเลยค่ะ เนี่ย ใหญ่อยู่นะ ลูกสวยมากเลยค่ะ เนี่ย โดนแมลงเจาะด้วย แล้วก็มีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ แตงสดๆค่ะ เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ถ้าปลูกได้กินอย่างเงี้ยดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ เนี่ย ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ มีเก็บกินตลอดเลยนะคะ โอ้ดูลูกนี้สิทุกคน งามมาก งามมากเลยค่ะ สวยค่ะสวย ต่างกันเลยค่ะ <laughs> ดูลูกนี้สิคะ ต่างกันมากเลยค่ะ ถ้าได้ใส่ปุ๋ยสักหน่อยนะคะ คงจะงามมากค่ะ เก็บลูกนี้สวยมากเลย นี่ค่ะ งามค่ะงาม ลูกใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ นี่นะคะ เกิดใหม่ก็มีเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้แตงกวาแล้วนะคะ มีทั้งลูกใหญ่ๆ แล้วก็ลูกเล็กๆแบบนี้ค่ะ น่ารักดีนะคะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ค่อยงาม เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย นี่นะคะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ ถั่วเราก็มีนะคะ ถั่วฝักยาวก็มีบวบเหลี่ยมก็มีค่ะ แล้วก็ปลูกผักแบบมากมายเลยค่ะ ปลูกหลายอย่างแต่เขายังไม่โตนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บแตงกวาด้วยกันนะคะ แตงกวาปลอดสารเป็นแตงกวาออร์แกนิกนะคะ เนี่ยค่ะ มาเก็บไปทานกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ